มากินกันจ้า เสร็จแล้วก็กิน ผักอลังการไหมคะ สวัสดีค่ะ กินขนมจีนน้ำยาป่าด้วยกันนะจ๊ะ ดูดิ เต็มเลย ลูกชิ้นปลา น้ำมะตูม อันนี้หวานเย็นๆ ชื่นใจ น้ำเปล่า สองน้ำเลย คนชอบกินน้ำ ขนาดขนมจีนยังเอาน้ำซะล้นหลามเลย เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลย ชอบ เป็นคนที่แบบว่ากินอะไรน้ำเยอะๆ ซดน้ำ กินด้วยกัน อร่อย ยาว กินผักต้องกินแบบเนี้ย ซอยลงไปมันจะอร่อย ใส่พริกแห้งทอด เพราะว่าขนมจีนแม่นาทำไม่เผ็ด อยากเผ็ดเอาพริกป่นหรือพริกแห้งทอดใส่ลงไปเอา เม็ดกระถิน เม็ดกระถินต้องโรย สั่งสะตอไม่มีสะตอ อาทิตย์นี้ร้านไทยไม่มีสะตอ กินหลายๆ คนจะอร่อยไหมเนี่ย บ้านอยู่ในป่าไม่มีใครมาหา เราต้องออกไปหาเขาถึงจะมีเพื่อนกิน เพราะว่าเขาก็ทำงานกันเนาะ มีแต่เราไม่ได้ทำงาน กินคนเดียว มันไหล อร่อย อยู่บ้านเนาะ จะกินยังไงก็ได้ เอาไปกินร้านอาหาร โอ๊ย ไปกินสุบๆ สับๆ นะคะ ว่าไม่เคยกิน ต้องให้เกียรติสถานที่เขาหน่อย อยู่บ้านเราจะทำไงก็ได้ บ้านของเรา ใช่ไหมล่ะ ชอบทำอะไรกินเองที่บ้านไง เหลือก็เก็บเอาไว้ ไปกินร้านอาหาร เหลือจะกลับบ้านก็ เดี๋ยวเขาว่าอายเขา เดี๋ยวพวกโลกสวยเยอะแยะโน่นนี่นั่น กินที่บ้านดีกว่า สบายใจ อยู่ตรงไหน พูดกันแบบชาวบ้านเนาะ อยู่สถานที่ตรงไหน ต้องทำตัว อะไรอะ เหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีอะ ต้องอยู่ให้เป็น อะไรที่แบบว่า ตัวตนของเราเก็บเอาไว้บ้าง ออกข้างนอกเป็นคน ภาษาชาวบ้านเขาก็ว่า ตอแหลให้เป็น แต่จริง ๆ แล้วมันขัดกับความเป็นจริงมาก ๆ เลยนะ ใครเป็นอย่างแม่นาเปล่าไม่รู้นะ แต่แม่นาเป็น ไม่ค่อยมีใครคบหรือเปล่า ใครบอก เรื่องของมึง ไม่คบกูก็เรื่องของมึง ใครจะคบไม่คบก็ช่าง ชิมป่า ลูกชิ้นปลาเมื่อก่อนแม่น้ำไม่กินนะ เพราะว่าไปเจอลูกชิ้นปลาคาว ก็เลยไม่อยากกินเลย มาถ้าเกิดเราทำเองเรากินอยู่มันไม่คาว แบบซื้อสำเร็จอะ แล้วเอามาต้มเอามาล้างอะไรเงี้ย มันไม่คาวก็เลยกินได้ เมื่อก่อนไปกินขนมจีนไม่เอาลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ตอนกินน่ะอร่อย แต่ใครเข้ามาในครัวนี่ตายหมด เหม็น กินทีไรแฟนบอกว่าไปนอนที่อื่นเนาะ นอนไหนก็ได้ ร่วงร่วง นอนที่ไหนก็ได้ ขอให้ได้กินของที่ชอบ เดี๋ยวจะไปตักอีก ซดน้ำก่อน น้ำเยอะ จานมันแบ ถ้วยใหญ่ๆก็ไม่มี มีแต่ถ้วยเล็ก น่าจะซื้อถ้วยใหญ่ๆ ซื้อกะละมังเนาะ กินเป็นกะละมัง มันไม่หกดี โอ๊ย ลืมกินมะเขือพวง โอ้ย จะจาม ใครบ่นฮะ ขอโทษนะคะ มีกระชายด้วย ใส่ฉุนพริกที่ใส่ กินผักยังไม่ครบเลย ไหนไปเอาจานหนึ่งเลย เดี๋ยวมานะจ๊ะ ดูกันยาวๆเลย กินเป็นเพื่อนกัน ซดน้ำ ซดไม่ดีมีสิทธิ์สำลัก <laughs> จานหลังไม่ต้องมาดูนะ กินคนเดียว ให้ดูจานแรก น้ำมะตูม เดี๋ยวคนดูจะบอกหิวอีห่านี่กินโชว์ ตบท้ายด้วยน้ำเปล่า น้ำมะตูมสดชื่นมาก โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตามนะจ๊ะ จะได้ยอดวิวเยอะๆ และทุกคนก็จะได้ไปทำบุญสร้างกุศลกับแม่นานะคะ เวลากลับไปไทยแม่นาจะบอกทุกคนว่า จะชวนไปด้วย จะไปทำทานที่นี่ จะไปบริจาคที่นั่น เราไปด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าอยากไปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ